เที่ยวหน้าฝน
เลี้ยวซ้าย
บ้านขุนกลาง ดอยอินทนนท์ ทุกคนจะเห็นภาพแบบนี้ น้ำตกสิริภูมิ เต็มๆ แรงที่สุดในทุกฤดู ฤดูไหนก็ไม่สวยเท่านี้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านขุนกลาง คุณจะได้ยินเสียงน้ำตกดังก้องป่า พร้อมบรรยากาศ Green Season ฟินกับธรรมชาติเขียวชอุ่มทั้งขุนเขา แถมจุดเช็คอินร้านอาหารเมนูพิเศษ ปลาเทาที่เอาไปทำอะไรก็อร่อย ต้องที่นี่ ร้านอาหารโครงการหลวงอินทนนท์ ทางดีกว้างกับสบายลาดยางตลอดถึงหน้าที่พัก เที่ยวหน้าฝนไม่ต้องแย่งกิน แย่งเที่ยว แถมที่พักราคาไม่แรง จะเก็บภาพมุมไหน ไม่ต้องรอคิว ถ่ายรูปไม่ต้องกลัวติดใคร ปีนี้ยังทัน ปลายฝนต้นหนาว เก็บกระเป๋าวางแผนได้เลยครับ ขุนกลางดอยอิน